่าน้ำตาแค่ก็กะไหลแก้วแล้วความสิเราแบบไม่อยากสัมภาษณ์เลยค <c oughs> ือ <c oughs> <c oughs> ขอพยายามพูดเสียงดัง <c oughs> คือมันตื่นมามันก็เหมือนแบบมันยังไม่ใช่เรื่องจริงเลยมาเมื่อเช้าไปทำรายการก็ เรื่องประเด็นของมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่ไม่อาจจะไม่ใหม่หรอกแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนอะไรเงี้ยอ,อมันเหมือนฝันตั้งแต่ตอนที่ออกเป็นแหละคือทําไมทําไมเพื่อเราโชคหลายจังจนวันหนึ่งมันผ่านกระบวนการการรักษามาเรื่อยๆเป็นกําลังใจให้กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอ,อมันก็ ต้องบอกจริงๆว่ามันมีความหวังมันมีความหวังและพวกเราก็อยู่ด้วยความหวังตัวออมเองก็อยู่ด้วยความหวังซึ่งความหวังที่ออมมีอ่ะผมอายุสี่สิบแล้วอะ่ะแต่ผมยังไม่เจอใครมีความหวังในการมีชีวิตอยู่ขนาดนี้มาก่อนเอ,อวันนี้ผมไปพบเพื่อนอะ่ะคือคือผมพูดตรงๆผมวันนี้ผมไปพบเพื่อนครั้งแรกเ,เมื่อตอนเมื่อตอนผ่าตัดรอบแรกเสร็จนะครับ ผมเตรียมใจไว้ว่าแบบโอ้หสภาพมันจะต้องเป็นยังไงคิดไว้ในหัวเยอะมากแต่ปรากฏภาพที่ผมเห็นคือผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะดูโทรมไปหน่อยแล้วแต่เขามีแต่รอยยิ้มอ่ะมีแต่มีแต่รอยยิ้มที่ที่อยากมีชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้เราอ่ะหวังไม่ไม่หวังคือคิดเลยแหละว่ายังไงอ่ะผ่านไปด้วยดีแน่นอนเอ่อ จนกระทั่งมันมาถึงวันเสาร์ที่ผ่านมามันก็เลยอย่างที่บอกมันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันยังมันยังไม่จริงอ่ะแล้วพอมันมันคิดอย่างเงี้ยมันก็มาคิดถึงความเป็นจริงว่าวันนี้เราต้องมางานศพเพื่อนมันก็เลยเียใจคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ของที่กำลังใจมีมากอย่างที่บอกสุดสุดครับคือคือผมว่าใครไม่เห็นไม่ไม่มีทางรู้เลยว่าแบบกำลังใจในความหมายของผมของกำลังใจในการชีวิตอยู่ของอมมันเยอะขนาดไหนมันมันต้องสัมผัสจริงๆอ่ะค่ะคืออมเป็นคนสนุกอมเป็นคนชอบแอดเวนเจอร์อมเป็นคนชอบแอคทิวิตี้เยอะๆแต่วันนั้นอ่ะเขาทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เขาได้แต่อยู่กับบ้านกับโรงพยาบาลสองทีแต่แต่อย่างที่ผมบอกไปเขามีแต่รอยยิ้มอ่ะเขามีแต่คําว่าเชนโคตรเจ็บเหลี่ยแต่มันแบบแกูสู้เว้ยในรอยยิ้มอ่ะเขาพูดคําว่ากูไม่อยากตายว่ะเชนมันก็เลยทําให้เห็นว่ามันมันกําลังใจมันสูงแล้วแล้ว แล้วที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินเสมอเะว่าโรคมะเร็งมันสามารถหายได้ด้วยกําลังใจผมก็เลยคิดว่าเพื่อนผมต้องรอดอ,อแต่ว่าแบบโรคมันเข้าใจหนังแบบนี้ในวันที่เพื่อนเรากำลังต่อสู้กับโรคนี้ค่ะเราได้ให้กาลังใจหรือ่มากเวลาเจอการเราพูดคุยกันหรือทำอะไรร่วมกันไะด้ไหมคะคือมันก็มีผมเป็นกันให้กําลังใจที่ลําบากมากเลยเพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเจ็บขนาดไหนเขาได้แต่พูดว่าเขาเจ็บมากมันก็เลยแบบเฮ้ย hey, มึงต้องสู้นะหายกลับมาทํางานกลับมาสนุกขึ้นใหม่อาจจะใช้ชีวิตได้ไม่โลดโผนเท่าเดิมแต่ด้วยอายุของพวกเรามันก็คงโลดโผนขนาดนั้นไม่ไหวละแต่กลับมามีชีวิตปกติทํางานมาหาสร้างผลงานดีๆให้กับแฟนละครแค่นั้นผมว่ามันมันก็มีความสุขแล้วมันก็เป็นการให้การให้กำลังใจในรูปแบบนั้นเออ แต่ที่มันแบบผมเสียใจมากมากก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อนที่เขาจะไปะแรพรภรรยาผมบอกว่าอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าโทรหา๋อมยังผมก็แบบเออเดี๋ยวโทรแต่ตอนนั้นอ่ะมันขับรถอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบกําลังคิดงานอยู่มันก็เลยไม่ได้โทรมันก็เลยโคตรเสียใจเลยน่าจะไม่น่าเดี๋ยวเลยว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็ได้มาบอกเพื่อนแล้วว่าแบบกูสัญญากูจะมาทุกวันที่กูมาได้แึ่งว่าเราก็่ติดใจกับจริงนั้นของเราบอกว่าเราก็ได้คุยกันนะอย่างน้อยได้ยินเสียงแนะ่นอนตอนใช่ครับใช่ครับอย่างน้อยก็ก็ก,ก็ก็ได้คุยได้ได้ได้พูดคุยกันแต่มันมันก็ทําอะไรไม่ได้มันก็มันก็ผ่านไปแล้วคิดว่าอองหนะ้าจะมีหม่องอะไร พผพระว่าออมไม่ห่วงอะไรไม่มีผมว่าออมไม่มีห่วงครับเพราะว่าออมทําหน้าที่ของตัวเองในการดูแลครอบครัวผมเช,เชื่อมั่นเต็มเต็มเลยจากล่าสุดท,ที่ได้คุยกันว่าออมทําทุกอย่างดีที่สุดแล้วอเออไม่ว่าจะเป็นการดูแลพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นการดูแลน้องแล้วสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้อะผมเชื่อมั่นว่ามันสามารถดูแลครอบครัวได้อีกได้อีกยาว วันนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนห่วงอะไรเลยสักอย่างเดียวแล้วถ้าอมมองมองลงมาวันนี้ผมว่าเขาน่าจะยิ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาชอบพูดเสมอลเลยว่าพวกมึงลำคาญกูเพราะเขาเป็นคนอาจจะดูเงียบเงียบมีมุมส่วนตัวสูงเลย แต่เวลาเขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาจริงจอะไรเงี้ยเขาพูดมากมากเลยเขาพูดแบบพูดไม่หยุดเลยพูดได้ทั้งคืนเลยถ้ามองตรงพูดบางทีจนถึงหกโมงเช้ายังพูดอยู่เลยแล้วพวกผมก็จะแบบอะไรอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะเพาะชอบพูดเสมอเลยเจอกันว่าพวกมึงลำคานกูใช่ป่ะพวกมึงไม่รักกูใช่ป่ะวันนี้ถ้าเขามองลงมาเขาเห็นแล้วไม่ใช่แค่พวกผมที่ ที่รักเขามากแม้จากสามวันสี่วันสามวันที่ผ่านมาเขาจะเห็นเลยว่าแบบคนรักมึงโคตรเดยอะเลยออกดีใจที่ได้เห็นคนรักมึงเยอะกันานี้กูว่ามึงดีใจใน,นในตอนที่ออกรักษาตัว <c oughs> เขามีความหวังกับเลาแล้วเขาจะหายจริงจริงที่คุณจะไปถึขงขัน้นว่าถ้าเกิดหลังจากที่หายแล้วออมมีเป้าหมายชีวิตหรือมีอะไรที่อยากจะทําหลังจากที่ตัวเองหายไม่ไม ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นครับแต่พูดแค่ว่าสิ่งที่ผมได้ยินจากออมคือ,อ๋อมเขาห่วงเรื่องงานเขาห่วงเรื่องงานเขาต่อให้เขาจะสร้างทุกอย่างมาสมบัติมีหรือสร้างบ้านให้พ่อแม่แล้วก็ตามแต่ว่าเขาก็ห่วงว่าแบบกลับมาคนจะยังรักเขาอยู่ไหมเอ,อผมได้ถ่ายภาพกับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้แบบโพสตไม่ได้อะไรเพราะว่า ไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพที่ขึ้เขาโสมเขาโปงว่าเออเดี๋ยวโสมแล้วจะไม่มีใครจ้างเขาผมว่า๋อมห่วงแค่งานเขาอยากอาชีพ๋อมคือนักแสดง๋อมชอบอยู่ในกองถ่ายละครชอบเล่นละครชอบอยู่กับทีมงานชอบอยู่กับคู้กับชอบอยู่กับเพื่อนนักแสดงเขาอยากกลับมาเล่นละครเห็นเห็นว่าเขาเวลาเขาอยู่กับเพื่อนๆเขาชอบถามเพื่อนว่ารักเขาไหมทำไมเขาถึงน มันเป็นคนขี้น้อยใจมันเป็นคนขี้น้อยใจแซลนี้เซลหน่อยก็น้อยใจมันก็เลยจะชอบถามว่าแบบหึงรักกูเป้าแค่นั้นแหละนี่มีอะไรมันมันเป็นคนขี้น้อยใจมันก็มันเหมือนเป็นการแซลลกันเล่นมากกว่าอยากบอกอะไรเขาหน่อยไหมคะเพื่อนรักแลนอยู่ต่อหน้าเคยบอกรักเพื่อนจำได้ว่าเคยเคยก็ ก็เคยตอนที่มันถามนี่นแหละมึงรักกูป่ะบอกเออกูรักมึงคือก็รักมันจริงๆอ่ะไม่อยากไม่อยากให้มันไปเร็วกว่าท่นี้น่าจะอยู่มีเวลาร่วมกันอีกหน่อยก็ยังดีแต่ไม่เป็นไรวันนี้คือขอให้เพื่อนแบบ ขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็คอยมองลงมาแล้วกันชีวิตเราก็โตกันตั้งแต่เข้าวงการผ่านทุกผ่านสุขสนุกสนานกันมาแบบเรียกว่าเต็มที่แล้ววันนี้ต่างคนต่างมีชีวิตแต่ทุกคนคำว่าเพื่อนก็คือเพื่อนยังไงยังไงก็ก็รักมันมากๆครับแล้วพยายามจะมาหามันทุกวันพยายามจะคิดถึง ตลอดคือคนรักหอมเยอะมากเราเห็นมาสี่วันตลอดเวลาที่ผ่านมาความรักที่คนมีให้อ๋อมสมทำครอบครัวด้วยค่ะพ่อคุณแม่น้องสาวภรรยานั่นคือเรื่อง<ใ>น่ายินดีดมากๆครับที่พ่อกับแม่แล้วก็ทั้งภรรยาหอมดาเลียแ,แล้วก็น้องสาววันนี้เขาได้เห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยคนรักหอมเยอะมากๆมากมากแบบมากจริงๆครับผมว่านั่นก็คือสิ่งที่ยังทำให้เขายินได้ว่าลูกเขาน่ารักขนาดนี้ อย่างเห็นล่าสุดพี่ชัยเองก็ได้ไปทานข้าวพี่การไ็ได้มีการโพสิดถึงพี่ออมเหมือนกันคือผมกับกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งกับกับออมอาจจะได้เจอมากกว่ากันด้วยซ้ำ <c oughs> เพราะว่ากันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากันเขางานยุ่งบอดมุควรแต่ทุกครั้งที่เราเจอกันมันมันไม่เหมือนคนโตแล้วมาคุยกันมันเหมือนเด็กคนหนึ่ง <c oughs> ที่แบบเพิ่งเข้าวงการอ่ะ <c oughs> แล้วก็มีผู้กุ้มกับคนหนึ่งที่กํากับผมเรื่องแรกในชีวิตก็คือพี่ปามานั่งอยู่ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันมันมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วที่เรานั่งคุยกันแล้วเราก็เลยแบบอยากให้อมเขาอยู่ด้วยนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอยู่ไม่อยู่แต่ว่าเราก็อยากให้เขามานั่งอยู่ข้างๆเราฟังเรื่องที่เราคุยเราคุยเรื่องเขาเราคุยเรื่องสมัยเด็กที่เราพบเจอกันมาอะไรเงี้ยฟันของนั่งไหมคะผมผมไม่ไม่ได้เป็นคนมีเซนส์มีอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าแบบทํา มีคนถามว่ากลัวไหมมาหามามามา,มาได้เลยมาได้แต่อย่ามาแบบน่ากลัวขอกั่ไหนอันนี้บอไว้ก่อนใช่าะบอกมันไปเลยขอบอกขอบคุณนะค,ขค,คะขอบคุณครับขอบคุณครับ